นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนะกาโมละเพธนัง อธิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชะยาสนาคาตาพุทธาเชตวามลังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปีวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัฏฐวิสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัจจเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโร หัตถเยเมอนุรุโทสาริปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิทิภัคคัสมิงโมคารโนจะวามะเก ทักขิเนสาวเนไมหังอสุงอนันทลาหุโล กะสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเก เกสันเตปิทิภาทัสมิงสุริโยวะปะพังกะโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโทมุนิปุงกะโว กุมารกะสโปเทโลมเหสี จิตวาทโคโสไมหังวัฏเนนิจัง ปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปดีนันทศิวลี เถราปัญจอิเมชาตานะลาเตติตกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสา ชะรันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอสิทักขิเน เมตตาสุตตะกังทะทะคังปัจฉโตอสิวาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมระปะริตัญจะอาตานาตาติยะสุตตะกังอากาเสชะทะนังอสิเสสาปากาละสันทิตา ชินะนานาวระสังยุตา สัตตปากาละรังกตา วาตปิตาทิสัญชาตา พาหิรัจตุปัฏฐวา อเสสาวินยันยันตุ อนันตชินะเตชะสา วัสโตเมสกิเจนะ สัทธาสัมพุทธปัญชเล ชินะปัญชระมัชฌัมหิวิหะรันตังมหิตะเล สัทธาปเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุโตสุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตูปัทโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปะริโต จะรามิชินะปัญชเลติ แคล้วคลาดปลอดภัยตลอดเส้นทาง พบโชคพบลาภ ร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรง สาธุ สาธุ สาธุ